ผมถามพี่น้องหน่อยผมไปทุกจังหวัดผมถามเรื่องเศรษฐกิจทุกจังหวัดเลยนะไปนครผมก็ถามเรื่องเศรษฐกิจไปนครราชสีมาก็ถามเรื่องเศรษฐกิจไปน่านก็ถามเรื่องเศรษฐกิจวันนี้มานครนายกขอถามพี่น้องหน่อยว่าเศรษฐกิจดีไหม
ไม่ดี
ถามจริงๆดีไหม นครนายกเมืองท่องเที่ยวนะทำไมเศรษฐกิจไม่ดีอะพี่น้องหมูแพงไหมผมถามหน่อยพี่น้อง ไข่ไก่แพงไหม น้ำมันพืชแพงไหมพี่น้อง ไฟฟ้าที่ใช้อยู่ล่ะพี่น้อง ทำไมนายกรัฐมนตรีของประเทศเราวันนี้บอกว่าเศรษฐกิจกำลังดีขึ้นดีขึ้นนะพี่น้องนายกรัฐมนตรีบอกว่าเดี๋ยวเงินในกระเป๋าประชาชนก็จะเพิ่มขึ้นเงินในกระเป๋าพี่น้องมีมากไหมตอนนี้
หมดแล้ว
หมดแล้วต้องช่วยเขานะไม่ใช่นายกเอะอะพอสื่อสัมภาษณ์บอกเศรษฐกิจดีนายกไปถามใครผมถามจริงนายกรัฐมนตรีต้องช่วยแก้ไขเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนนะเพราะถ้าไม่ช่วยพี่น้องจะตายกันทั้งแผ่นดินถูกไหมพี่น้องและให้นายกลงพื้นที่เยอะๆมาเจอพี่น้องไปตลาดต่างๆก็ได้ถามก็จริงๆอ่ะไม่ต้องจัดตั้งอ่ะไม่ต้องเอาคนมาต้อนรับอ่ะถามก็ดูว่าเศรษฐกิจเป็นยังไงพี่น้องประชาชนอ่ะลำบากจริงวันนี้จริงๆไปทุกที่วันนี้นครนายกลำบากเลยใครๆคิดว่าคนนครนายกนี่สุขสบายนะพี่น้องเพราะเป็นเมืองท่องเที่ยว การจับจ่ายใช้สอยน่าจะแบบรุ่งเรืองอ่ะแต่เมื่อกี้พี่น้องบอกผมมาตรงกันข้ามเลย